โรงเรียนจิตรลดาและสมาคมนักเรียนเก่าจิตรลดาเป็นเจ้าภาพในพิธีสวดพระอภิธรรมถวายแด่พระพุทธวรยาน อดีตเจ้าอาวาสวัดเบญจมาบพิตรดุสิตวนาราม กรมการศาสนาจัดโครงการลานธรรมลานวิถีไทย ศูนย์การเรียนรู้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของชุมชน เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในงานสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนา เนื่องในวันมาฆบูชา องค์การยุวพุทธศาสนิกสัมพันธ์แห่งโลกจัดสัมมนาผู้นำชาวพุทธนานาชาติ หรือ Buddhist Youth Leadership Training ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ความเคลื่อนไหวของศูนย์สาขาต่างประเทศ วัดพุทธฮัมบวร์กประเทศเยอรมนีจัดปฏิบัติธรรมและพิธีทอดผ้าป่าณเมืองฮันโนเวอร์ ด้านวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนียประเทศสหรัฐอเมริกาจัดพิธีมุทิตาสักการะพระครูภาวนาสุทธิวิเทศในโอกาสที่ได้รับเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระครูภาวนาสุทธิวิเทศ ติดตามได้ในข่าว DMC News
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ติดตามข่าวที่น่าสนใจกับ DMC News วันนี้วันพฤหัสบดีที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ
และสวัสดีคุณผู้ฟัง ดี เอ็ม ซี ทางสถานีวิทยุ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสองจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ และ เอ เอ็ม หนึ่งห้าสองหนึ่ง กิโลเฮิรตซ์ด้วยค่ะ
ค่ะวันนี้คุณรัชดาโรจน์รุ่งเรืองและดิฉันสุคนทิพย์ศรีวงศ์นำข่าวสารที่น่าสนใจมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ โดยเราจะไปกันที่ข่าวแรกค่ะ โรงเรียนจิตรลดาและสมาคมนักเรียนเก่าจิตรลดาได้เป็นเจ้าภาพในพิธีสวดพระอภิธรรม ถวายแด่พระพุทธวรยาน อดีตเจ้าอาวาสวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามค่ะ เมื่อวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาโรงเรียนจิตรลดาและสมาคมนักเรียนเก่าจิตรลดาเป็นเจ้าภาพสวดพระอภิธรรมถวายแด่พระพุทธวรยาน ทองสุวรรณสาโร ปริญญาธรรมหกประโยค นักธรรมเอก พุทธศาสตร์ดุษฎีบัณฑิต อดีตเจ้าอาวาสวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม โดยมีท่านผู้หญิงอังกาบ บุญยัตทิติ เป็นผู้จัดการและผู้อำนวยการโรงเรียนจิตรลดา เป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย จุดธูปเทียนบูชาพระธรรม และจุดธูปเทียนที่เครื่องทองน้อยหน้าโกศในการสวดพระอภิธรรมบำเพ็ญกุศล ถวายแด่พระพุทธวรยานในครั้งนี้ ในการนี้ได้อาราธนาพระพิธีธรรมจากวัดชนะสงครามจำนวนสี่รูปมาสวดพระอภิธรรมเจ็ดตำนาน ในครั้งนี้จำนวนสี่รอบ เมื่อสวดพระอภิธรรมเสร็จแล้ว ท่านผู้หญิงอังกาบ บุญยัตทิติ ผู้จัดการและผู้อำนวยการโรงเรียนจิตรลดา พร้อมด้วยคุณหญิงจามรีสนิทวงศ์ณอยุธยา รองผู้อำนวยการโรงเรียนจิตรลดา อาจารย์มีนารอดคล้าย รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ ระดับประถมศึกษา และดรชนะวัฒน์บุญนาค รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ ระดับมัธยมศึกษา ได้ถวายจตุปัจจัยไทยธรรม จากนั้นดรสันธนีผาสุข รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ อาจารย์พันปทุม ไตรเพศพิสัย รองผู้อำนวยการฝ่ายบริการ อาจารย์วันวิภาสุกนิต รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ ระดับอนุบาล คุณสานนท์ พรหมผลิน นายกสมาคมนักเรียนเก่า โรงเรียนจิตรลดา ได้ร่วมถวายผ้าบังสุกุล แก่พระพิธีธรรม เป็นอันเสร็จพิธีค่ะ
ทางด้านกรมการศาสนาจัดกิจกรรมโครงการลานธรรมลานวิถีไทย ศูนย์การเรียนรู้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของชุมชน เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในงานสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนา เนื่องในวันมาฆบูชาค่ะ ณ มณฑลพิธีท้องสนามหลวง นายกฤษยพงศ์สิริ อธิบดีกรมการศาสนา กล่าวในการเปิดกิจกรรมโครงการลานธรรมลานวิถีไทย ศูนย์การเรียนรู้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของชุมชน เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการส่งเสริมหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาสู่ประชาชน เนื่องในสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนา เนื่องในวันมาฆบูชาว่า กรมการศาสนาจัดนิทรรศการลานธรรมลานวิถีไทย เกี่ยวเนื่องกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยแบ่งเป็นสี่ส่วนได้แก่ หนึ่ง นิทรรศการเกี่ยวกับหลักทรงงาน และพระอัจฉริยภาพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการเผยแพร่แนวคิดเศรษฐกิจพอเพียง สอง แนวทางการส่งเสริมและประยุกต์ใช้แก่ประชาชนหน่วยงาน สาม การดำเนินงานของกรมการศาสนาในการส่งเสริมเครือข่ายลานธรรมลานวิถีไทย และ สี่ การนำเสนอตัวอย่างการนำหลักพอเพียงในมิติศาสนา เพื่อให้เด็กและเยาวชน ประชาชน ได้มาเรียนรู้ในสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาค่ะ
องค์การยุวพุทธศาสนิกสัมพันธ์แห่งโลกได้จัดงานสัมมนาผู้นำชาวพุทธจาก สิบ ประเทศ เพื่อเพิ่มศักยภาพในการทำงานเพื่อพระพุทธศาสนาร่วมกันค่ะ เช้าวันนี้ณห้องสัมมนา เอส พี ดี ห้า สภาธรรมกายสากลวัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานี องค์การยุวพุทธศาสนิกสัมพันธ์แห่งโลก สถาบันดวงตะวันสันติภาพ ได้จัดสัมมนาผู้นำชาวพุทธนานาชาติ หรือ Buddhist Youth Leadership Training ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในหัวข้อ Re-engineering Buddhist Organization โดยมีผู้นำชาวพุทธจากทั่วโลกประกอบด้วยประเทศไทย อินเดีย มาเลเซีย เกาหลี บังคลาเทศ ไต้หวัน จีน ศรีลังกา เนปาล และสหรัฐอเมริกา รวม สิบ ประเทศ กว่า สี่สิบ คน เข้าร่วมการสัมมนาในครั้งนี้ ภายในงานคุณสมหมายคอนสาคูได้กล่าวต้อนรับ และกล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดงาน และได้รับเกียรติจากนายแพทย์พรชัย พิญญพงศ์ประธานองค์การยุวพุทธศาสนิกสัมพันธ์แห่งโลกเป็นประธานเปิดงาน ซึ่งการรวมตัวกันของผู้นำชาวพุทธนานาชาติในครั้งนี้ เพื่อต้องการประสานใจในการทำงานร่วมกันทางพระพุทธศาสนา และเพิ่มศักยภาพของผู้นำชาวพุทธสำหรับการสัมมนาในครั้งนี้ผู้นำชาวพุทธนานาชาติได้รับฟังการบรรยายพิเศษ และประสบการณ์ในการบริหารจากดร.อองซีอิ๊วประธานองค์กรพุทธมาเลเซีย ในหัวข้อการเสริมสร้างศักยภาพจิตใจของผู้นำต่อการบริหาร และได้รับเกียรติจากดร.ชาญ ตระการศิลป์บรรยายในหัวข้ออำนาจแห่งความสำเร็จในชีวิต ซึ่งการสัมมนาในครั้งนี้สร้างความประทับใจให้กับผู้นำชาวพุทธเป็นอย่างยิ่งค่ะ
We would like to ask you about the why you joined this uh, training and what's this this training benefit for?
Okay, this is a very good program that is being organized by the World Fellowships of uh, Buddhist Youth. And the uh, Buddhist Youth Leadership Training is part of the program that is offered by W F B Y since many years ago as part of the overall training programs for the young people. And the objective of this training, besides to provide some learning opportunities uh, for the participants from different regional centers throughout the world, it also creates a platform for the brothers and sisters from uh, different countries to meet up with each other and to foster our relationships. And uh, it's very important that along the way when we are doing uh, the service work for the Buddhist community in the different countries, that we have a platform at the global level that everyone can meet and share the experience from each other. And this is a beautiful thing that uh, we should continue as our traditions of the World Fellowship of Buddhist Youth.
ค่ะก็การ train ครั้งนี้นะคะเป็นการ train ที่เป็นส่วนหนึ่งของ ดับเบิลยู เอฟ บี วาย นะคะเป็นองค์กรเพื่อยุวพุทธนะคะศาสนิกสัมพันธ์แห่งโลกค่ะซึ่งเป็นการ train ทุกๆปีนะคะวัตถุประสงค์ของการ train ค่ะก็ดรนะอองซีอิวได้บอกบอกไว้ว่าวัตถุประสงค์ก็คือเพื่อที่จะให้ความรู้นะคะกับเยาวชนแล้วก็ผู้ที่อยู่ในองค์กรพุทธทั่วโลกนะคะนอกจากนี้ยังเป็นการเขาเรียกว่ากระชับความสัมพันธ์ระหว่างองค์กรพุทธจากทั่วโลกเลยแล้วก็ที่จะลืมไม่ได้เลยนะคะก็คือเป็นการให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะแล้วก็เป็นการที่จะผลักดันงานให้ออกไปสู่โลกใบนี้ค่ะในทางด้านพุทธศาสตร์
วันนี้ครับผมดีใจมากครับ ที่ได้มีโอกาสมาร่วมประชุมกับผู้นำยุวพุทธโลกนะครับ ตอนนี้นะครับโลกของเรานะครับมีในเรื่องของความยากจน ความลำบาก ปัญหาครอบครัว ปัญหายาเสพติดมีปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับมากๆครับทั้งโลกเลยนะครับผมเองได้มีโอกาสเรียนรู้นะครับทั้งวิชาการทั้งการตลาดนะครับแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือนะครับให้เราครับได้เรียนรู้เรื่องตัวเองนะครับ ธรรมะ เป็นยาขนานเอกครับที่สามารถช่วยคนได้ทั้งโลกนะครับผมอยากเรียนเชิญทุกท่านนะครับได้มาช่วยกันครับเป็นกำลังสำคัญในการเปลี่ยนแปลงประเทศไทยเราเปลี่ยนแปลงโลกเราและเราครับต้องเริ่มที่การเรียนรู้ทางด้านของพระพุทธศาสนานะครับ
ทางด้านศูนย์พัฒนายุวสตรี วัดวิเวกวนารามได้จัดพิธีทำบุญตักบาตรประจำเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ ศูนย์พัฒนายุวสตรี วัดวิเวกวนาราม ร่วมกับแผนกพัฒนาเยาวชน กองเผยแผ่ของธุดงคสถานล้านนาจังหวัดเชียงใหม่ ได้จัดพิธีทำบุญตักบาตรประจำเดือนกุมภาพันธ์ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่จัดต่อเนื่องทุกเดือน โดยเน้นให้บุคลากรและนักศึกษามีโอกาสทำทานแด่พระภิกษุสงฆ์ซึ่งได้รับความเมตตาจากคณะสงฆ์วัดวิเวกวนารามมาเป็นเนื้อนาบุญ และได้รับเกียรติจากอาจารย์ธนาเนื้อนิน ผู้อำนวยการศูนย์พัฒนายุวสตรี จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย นำกล่าวคำแสดงตนเป็นพุทธมามกะ เพื่อแสดงถึงความเป็นชาวพุทธอย่างแท้จริง จากนั้นอาจารย์ปกิตตาเนื้อนิน ได้นำนักศึกษากล่าวถวายสังฆทานแด่คณะสงฆ์ ก่อนที่ท่านประธานสงฆ์จะกล่าวสัมโมทนียกถาและนำคณะสงฆ์แปรแถวรับบิณฑบาตจากคณะครูและนักศึกษาทุกท่าน สำหรับการจัดตักบาตรในครั้งนี้ นักศึกษาได้ร่วมมือในการจัดงานเองทุกขั้นตอน ซึ่งนับเป็นการเปิดโอกาสให้ทุกคนได้สั่งสมบุญอย่างตลอดต่อเนื่อง และเมื่อจบการศึกษาก็สามารถนำกิจกรรมนี้ไปจัดบนดอยถิ่นกำเนิดของตนเอง เพื่อเป็นแกนนำชาวพุทธในหมู่บ้านได้ต่อไป
ชมรมพุทธศาสตร์สากลในอุปถัมภ์สมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ได้จัดค่ายสมาธิเพื่อพัฒนาศักยภาพ V Smart Camp รุ่นที่ สาม ค่ะ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาณศูนย์ปฏิบัติธรรมนานาชาติจังหวัดเชียงใหม่ ชมรมพุทธศาสตร์สากลในอุปถัมภ์สมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ได้จัดค่ายสมาธิเพื่อพัฒนาศักยภาพ V Smart Camp รุ่นที่ สาม ซึ่งมีน้องๆเยาวชนมาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้เป็นจำนวนมากจากมหาวิทยาลัยในโซนภาคเหนือซึ่งวัตถุประสงค์ของการจัดค่ายก็เพื่อพัฒนารากฐานจิตใจระบบความคิดสู่การพัฒนาศักยภาพอย่างไร้ขีดจำกัดของน้องๆเยาวชนโดยใช้หลักการปฏิบัติสมาธิและหลักธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันได้อย่างถูกต้องเป็นทั้งคนเก่งคนดีและมีความสุขเป็นต้นแบบที่ดีของเยาวชนรุ่นใหม่และสามารถเป็นผู้นำให้กับเพื่อนๆในสถาบันได้เพื่อให้เกิดเครือข่ายคนดีขึ้นในสถานศึกษาสังคมและการพัฒนาไปสู่เครือข่ายคนดีในระดับประเทศชาติสำหรับการจัดค่าย V Smart Camp ตลอดโครงการน้องๆได้ทำกิจกรรมร่วมกันมากมายอาทิกิจกรรมสร้างความสัมพันธ์กิจกรรมเพื่อพัฒนาศักยภาพตามแนววิถีพุทธและกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์กับเพื่อนต่างสถาบัน ซึ่งบรรยากาศในค่ายน้องๆต่างก็กล่าวเป็นเสียงเดียวกันค่ะว่าประทับใจเป็นอย่างยิ่งได้รับความสุขและได้รับความรู้ไปพร้อมๆกับความสนุกสนานพร้อมทั้งได้ตั้งใจที่จะมาร่วมโครงการอีกครั้งในครั้งต่อไปค่ะ
คุณผู้ชมคะ วันพรุ่งนี้เป็นวันเพ็ญขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สาม ซึ่งถือได้ว่าเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาอีกวันหนึ่งค่ะ เรียกว่าวันมาฆบูชา นอกจากจะเป็นวันที่เกิดเหตุอัศจรรย์ขึ้น สี่ ประการอย่างที่เราทราบกันดีอยู่แล้ว ยังเป็นวันที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงประทานโอวาทปาติโมกข์ ซึ่งเป็นหัวใจแห่งพระพุทธศาสนาที่นำประโยชน์มาสู่มวลมนุษยชาติอย่างมากมายมหาศาล ติดตามรายละเอียดได้ในรายงานพิเศษในเรื่องนี้ค่ะ
แสงสว่างจากดวงประทีปธรรมนี้ เปรียบประดุจแสงสว่างอันเกิดจากเพลิงปัญญาอันรุ่งโรจน์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ส่องทางสว่างให้มวลมนุษย์ได้แลเห็นเป้าหมายอันสูงสุดของชีวิตอย่างกระจ่างแจ้ง และแสงสว่างจากโคมมาฆประทีปที่พุทธศาสนิกชนจุดขึ้นในวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสามของทุกปี หรือที่เราเรียกว่าวันมาฆบูชานั้น แทนความสว่างไสวของใจที่เปี่ยมล้นด้วยศรัทธา น้อมถวายเป็นพุทธบูชา และรำลึกถึงเหตุอัศจรรย์สี่ประการเมื่อ สองพันห้าร้อย กว่าปีก่อน นั่นก็คือ ประการแรกเป็นวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำ ดวงจันทร์เสวยมาฆฤกษ์ ประการที่สอง พระภิกษุ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป มาประชุมรวมกันโดยมิได้นัดหมาย ประการที่สาม ภิกษุเหล่านั้นเป็นพระอรหันต์ผู้ได้อภิญญาหกทั้งสิ้น และประการที่สี่ พระภิกษุทุกรูปเป็นผู้ที่ได้รับการบวชแบบเอหิภิกขุอุปสัมปทา คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประทานการบวชให้ และในวันนั้นเอง พระพุทธองค์ได้ประทานโอวาทปาติโมกข์ ซึ่งเป็นหลักธรรมแม่บทที่เป็นหัวใจสำคัญในการเผยแผ่พระพุทธศาสนา อันประกอบด้วยหลักการ อุดมการณ์ และวิธีการ เพื่อนำพาสรรพสัตว์ทั้งหลายให้พ้นจากทะเลแห่งทุกข์ไปสู่ฝั่งแห่งพระนิพพาน
โอวาทปาติโมกข์เนี่ยต้องบอกว่าเป็นแก่นในการที่จะเผยแผ่พระพุทธศาสนา อีกทั้งเป็นหลักธรรมคำสอนที่จะทำให้โลกนี้เกิดสันติภาพทีเดียว พระพุทธองค์ตรัสว่าสัพพปาปัสสะการนัง กุศลสูปสัมปทาสจิตตปริโยทปนัง ให้ละชั่วก่อน ละบาปอกุศลก็คืออกุศลกรรมบทสิบประการนั่นแหละ กายกรรมสามวจีกรรมสี่มโนกรรมสามกายกรรมสามคืออย่าไปทำชั่วเนื่องด้วยกาย อย่าไปฆ่าไปเบียดเบียนหรือทำร้ายนี่ อันที่สองอย่าไปลักขโมยของเขา อันที่สาม เราไม่ประพฤติผิดลูกผิดเมียภรรยาสามีคู่ครองของใคร วจีกรรมสี่ เราก็ไม่พูดเท็จ ไม่พูดส่อเสียดไม่พูดคำหยาบไม่พูดเพ้อเจ้อ มโนกรรมสามคืออย่าไปโลภอย่าแกล้งคนอื่นเขา อย่าไปคิดพยาบาทปองร้ายเขาแล้วก็ให้เห็นถูกต้องตามทำนองคลองธรรม กุศลสูปสัมปทามันสั่งสมบุญให้มากๆก็คือ บุญญกิริยาวัตถุสิบประการนั่นแหละจ้าสจิตตปริโยทปนังอันนี้คือชัดเจนเลยว่าการทำจิตให้ผ่องใส นั่งสมาธิเพื่อกำจัดนิวรณ์ให้ได้
ส่วนอุดมการณ์ซึ่งเป็นเป้าหมายสูงสุดในการดำเนินชีวิตที่พระพุทธองค์ทรงให้ไว้นั้นเป็นไปเพื่อการดับทุกข์ให้หมดสิ้นและมุ่งสู่หนทางพระนิพพาน
ขันติปรมังตโปตีติขา เกิดมาเป็นมนุษย์ ยังไงก็ต้องอดทนนะหิปปชิโตปรูปคาตีสมโนโหติปรังวิเหทยันโตเราจะต้องไม่เบียดเบียนใคร ไม่เบียดเบียนแม้กระทั่งตัวเองประการต่อมา นิพพานังปรมังวทันติพุทธา พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ตรัสตรงกันว่าพระนิพพานนั้นเป็นเยี่ยม
ต่อจากนั้นก็ทรงให้วิธีการในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาและวิธีปฏิบัติตนเพื่อก่อให้เกิดประโยชน์สุขอันไพศาลทั้งแก่ตนเองสังคมและโลกของเรา
แล้ววิธีการในการดำเนินชีวิตประจำวันเนี่ยพระองค์ก็ตรัสสอนเอาไว้อีกฮะอนุปวาโตอย่าไปว่าร้ายเขา อย่าไปว่าคำสอนฉันดีคำสอนนั้นไม่ดีคำสอนฉันดีกว่าของเขาแย่กว่า คือให้เราแนะนำคำสอนของเราตามหลักความเป็นจริงที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าบรมศาสดาสอนอย่างไรก็สอนอย่างนั้นเถอะอนุปคาโตอย่าไปทำร้ายนะฮะโอ้เราไม่เอาชนะด้วยการฆ่าด้วยการเบียดเบียนด้วยการทำร้ายปาติโมกเขจะสังวโรสำรวมในศีลตัวเองให้ดี มัตตัญญุตาจะภัตตสมิง รู้จักพอประมาณในการใช้สิ่งของต่างๆรวมกระทั่งการขบฉันอาหารนี่แหละเอาว่ารู้ประมาณในการใช้ปัจจัยสี่ ปันตัญจะสยนาสนังหาที่นอนที่นั่งอันสงบ ที่ไหนที่เป็นอโคจรคือ ทำให้ใจเราเศร้าหมองหรือว่าใจหลุดจากศูนย์กลางกายหรือทำให้ใจเป็นอกุศลไม่ควรไปควรหาที่สงบสงบเพื่อตัวเองจะได้หาโอกาสทำศีลให้บริสุทธิ์ทำใจให้หยุดให้นิ่งเพื่อให้เข้าถึงธรรมภายใน อาทิจิตเตจะอาโยโคมันทำใจหยุดใจนิ่งนั่งสมาธิให้เข้าถึงธรรมถ้าเราเข้าถึงธรรมได้เมื่อไหร่ คนอื่นก็จะเข้าถึงธรรมตามไปด้วยดังที่คุณครูแม่ใหญ่บอกว่า เมื่อเราสว่างโลกก็จะสว่างด้วยเพราะเรานั้นต้องกล่าวได้ว่ากำลังเป็นตัวแทนหรือสาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่จะได้น้อมนำคำสอนของพระองค์ไป สว่างไสวในใจของผองชน ขอเจริญพร
ดังนั้นวันมาฆบูชา มหาสมาคมจึงเป็นวันสำคัญของโลก เพราะถ้าหากไม่มีวันมาฆบูชา โลกก็จะไม่มีวันได้รู้จักวิถีแห่งการดำเนินชีวิตที่ถูกต้องสมบูรณ์ ที่จะนำพาทุกชีวิตไปสู่บรมสุขได้อย่างแท้จริง และในโอกาสอันดีที่วันมาฆปุรณมีเวียนมาถึง ซึ่งปีนี้ตรงกับวันศุกร์ที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์จึงขอเรียนเชิญสาธุชนผู้มีบุญทุกท่าน มาร่วมกันจุดโคมมาฆประทีปเพื่อน้อมบูชาและรำลึกถึงพระคุณของพระรัตนตรัยโดยพร้อมเพรียงกัน ณ วัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานี DMC News รายงาน
คุณผู้ชมคะช่วงนี้เราจะไปร่วมรับชมและอนุโมทนาบุญกับกิจกรรมงานบุญของพี่น้องชาวพุทธในต่างประเทศค่ะซึ่งได้ส่งภาพกิจกรรมมาให้เราได้ร่วมอนุโมทนาบุญกันอย่างตลอดต่อเนื่องโดยในวันนี้นะคะโซนยุโรปวัดพุทธฮัมบวกประเทศเยอรมนีพระอาจารย์ได้เดินทางไปเป็นเนื้อนาบุญในการจัดปฏิบัติธรรมบ้านกัลยาณมิตรค่ะ
ค่ะและที่ส่วนโซนอเมริกานะคะวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนียประเทศสหรัฐอเมริกาได้จัดพิธีมุทิตาสักการะพระครูภาวนาสุทธิวิเทศติดตามได้ใน World News ค่ะ
กัลยาณมิตรเมืองฮันโนเวอร์ได้นิมนต์พระอาจารย์จากวัดพุทธฮัมบวกไปเป็นเนื้อนาบุญ ภายในงานสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านร่วมกันปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้ใส ก่อนที่จะประกอบพิธีอาราธนาศีลและพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรสันเคลมันพร้อมครอบครัว และกัลยาณมิตรมัลลิกาจัสมาตี้เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวาย จากนั้นได้ร่วมกันตักบาตรและประเคนภัตตาหารแด่พระอาจารย์ ส่วนภาคบ่ายเป็นพิธีทอดผ้าป่า โดยมีกัลยาณมิตรวณิชาภาคาลี และกัลยาณมิตรลักษณะเจริญสินทุ เป็นผู้แทนสาธุชนนำกล่าวคำถวาย ในโอกาสนี้พระอาจารย์ได้แสดงธรรมเรื่อง การสั่งสมบุญและความสำคัญของวันมาฆบูชา เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างบารมีสืบไป พร้อมทั้งได้เชิญชวนให้ผู้มีบุญทุกท่านได้มาสั่งสมบุญร่วมกันณวัดพุทธฮัมบวกด้วย ด้านวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนียได้จัดพิธีมุทิตาสักการะพระครูภาวนาสุทธิวิเทศ วิจักขณ์สุทธิวโรในโอกาสที่ได้เลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระครูภาวนาสุทธิวิเทศ ภายในงานสาธุชนได้พร้อมใจกันมาร่วมประกอบพิธีมุทิตาสักการะเป็นจำนวนมาก โดยขบวนมุทิตาสักการะประกอบด้วย ผู้อัญเชิญผ้าไตรมุทิตา ได้แก่กัลยาณมิตรมาลีอิ่มอารมณ์ผู้อัญเชิญผ่านพุ่ม ได้แก่กัลยาณมิตรอมราบรรจงสิริ และกัลยาณมิตรหน่วยนาฏปริญโยธาน พร้อมด้วยขบวนเจ้าภาพพานดอกไม้เก้าคณะ ขบวนผ้าไตรเก้าคณะ และขบวนเครื่องไทยธรรมเก้าคณะ ส่วนผู้อัญเชิญพันกรวยธูปเทียนแพได้แก่กัลยาณมิตรประยนต์โนนรีบูลผู้แทนถือและกล่าวใบตราตั้งสมณศักดิ์ได้แก่กัลยาณมิตรดอกเตอร์บุญศักดิ์ปกป้องเกียรติและผู้แทนถือพัดยศได้แก่กัลยาณมิตรจรินอิ่มอารมณ์ในโอกาสนี้ได้จัดกิจกรรมเทศสีธรรมาเทิดเกียรติคุณพระครูภาวนาสุทธิวิเทศจากนั้นทุกท่านได้ร่วมกันเขียนใบประวารณาหล่อทองคุณยายอาจารย์ด้วยความปลื้มปิติเบิกบานในบุญกันทุกคน
ค่ะก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆกิจกรรมงานบุญที่นำมาซึ่งความเจริญรุ่งเรืองในพระพุทธศาสนาของพี่น้องชาวพุทธในต่างประเทศด้วยค่ะ
และสำหรับวันพรุ่งนี้นะคะ เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาอีกวันหนึ่งค่ะ คือวันมาฆบูชา ก็ขอเรียนเชิญสาธุชนผู้มีบุญทุกท่าน ไปร่วมกิจกรรมงานบุญที่วัดใกล้บ้านท่าน หรือที่วัดพระธรรมกายจะมีพิธีบูชาข้าวพระ และร่วมกิจกรรมเนื่องในวันมาฆบูชาค่ะ
ค่ะซึ่งความตื่นตัวในวันมาฆบูชานี้ไม่ใช่เพียงแต่ชาวพุทธในประเทศไทยเท่านั้นนะคะตอนนี้พี่น้องชาวพุทธในทุกๆทวีปทั่วโลกต่างก็มารวมกันเป็นธรรมสมาคมที่ศูนย์สาขาทุกๆศูนย์สาขาทั่วโลกแล้วค่ะก็ขออนุโมทนาบุญด้วยแล้วก็พรุ่งนี้ก่อนที่เราจะจุดโคมมาฆประทีปเรามาเริ่มต้นจุดความสว่างที่ดวงใจของเราได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเลยนะคะ
ค่ะ และทั้งหมดนี้คือข่าวสารงานบุญในแวดวงพระพุทธศาสนาที่เรานำมาฝากท่านผู้ชมค่ะ ท่านผู้ชมสามารถติดตามข่าวสารย้อนหลังได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ที วี ดี เอ็ม ซี นิวส์ หรือฝากข่าวกิจกรรมงานบุญมาได้ที่ ที วี ดี เอ็ม ซี นิวส์ แอท จีเมล ดอท คอม ค่ะ
ค่ะวันนี้คุณรัชดาโรจน์รุ่งเรืองและดิฉันสุคนทิพย์ศรีวงศ์พร้อมด้วยทีมงาน DMC News ทุกคนต้องขอลาคุณผู้ชมทั่วโลกไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ